ง่วงนอนเหรอลูก ฟังเสียงเขาตัดอ้อยค่ะทุกคน น้องหลับ หลับแล้ว ดูยิ้มด้วย เฮ้เฮ้เฮ้แม่จ๋าหนูฟังเสียงเขาตัดอ้อยเพลินนะหนูหลับเลยอะคะ หลับตา หลับตายิ้มมายิ้มอะไร หลับตาไปเลย หลับตา <laughs> หลับตาสิ
ตลาด
ตื่นยังค่ะไปตลาดกันค่ะ อ่ะ ไม่ไปตลาดเหรอ เอาตื่นเร็วไปตลาดเร็วลูกลูก ไปตลาดเร็ว เร็วลุก เอาไปไปตลาดเร็วลุก เฮ้ยง่วงนอนอยู่เลยอ่ะ ฮะ ไม่ไปตลาดนัดนะ ไปตลาดสดนะไปซื้อของไปซื้อกับข้าวนะ ไปลูกไปเร็วลุกเร็ว เอาไม่ลุกเร็วทุกคน